ฟังก่อนทุกคน
ฟังครับ
150 150
อยู่ไหนเพนบอลนะ
150เพนบอลฟังเฮ้ยพี่ปอฟัง
อยู่เนี่ยกูลงอยู่เนี่ย
โอเคพี่เดี๋ยวเราตะกากแดง
โอเคโอเค
ไอ้ดิว
ไม่มีด้วยเหรอ
สองตัวบนเป็นตัวนึง
ตรงไหนพี่เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
ไอ้ดิวโดนตะกากแดงไม่ลง
แต่เต้นไหนวะ
พี่150พี่
กำลังลง
เซิร์ฟไหนพี่เซิร์ฟไหนเซิร์ฟไหน
ไปดิเพนบอล
ไอ้บอลไอ้บอล
จัดไป โอ้ เดี๋ยวลงไปเติมนะพี่
มันจะฝั่งไหนอะบอก
เสีย50
มัน
ส่งหน่อยเร็ว
ก็ไม่กับติดได้
เว้ยแล้วเว้ยแล้ว
ไอ้ดิวเข้าแคนไปไหม
อยู่ฝั่งทะเลใช่ปะ
ไอ้ดิวมึงจอยแคนไม่ได้ไอ้ดิว
ผมดิดไม่ออกอ่ะ
ไอ้ดิวจอยแคนไม่ได้ดิว
ไม่ออกบอกใครด้วย
ดิดออกแล้ว เอาแล้ว
ดิดไม่ออก
เฮ้ย
โอ้สวยสวยพี่สวยมารีสวยสวย
สวยสวย
เฮ้ยแล้วจะต้องไป
สวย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 
เฮ้ยมึงเบาๆหน่อยเบาๆ
ด้านขวา
เบาเฮ้ยช่วยกันหน่อย
แค่150โคตรเยอะอะ
เฮ้ยกูแตก150กูโต
User disconnected from your channel.
คนละซบคนละซบ
โถ่
บังเกอร์เดียวบังเกอร์เดียว
เฮ้ยมึงโถมมาดิเพื่อน
ไอ้แม่มันโดน150ฝั่งนี้อยู่
บังเกอร์เดียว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 
นี่ของมึงโถมบังเกอร์นี้ก่อนเลย
พี่หลัง
ล่วงมาหัวสอง
โคตรเยอะเลย
เฮ้ยโถมมาเลยโถมมาเลย
พี่ไม่อยู่
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ผมเต็มไฟกับพี่มา
เฮ้ยยิงนี้ยิงนี้เดี๋ยวหล่อยให้มันดันแล้วมันดันแล้ว มันดันแล้ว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  ยิง
นี่ขอมาเอา
โอ้ตรงนี้เต็มเลยพี่
ตายแตกตายตาย150กูยิงแตก
อย่าโดอย่าโดกูยิง150แตก
ยิงแตกผมยิงแตกไว้
พี่
152ตัว
ยิง150แตกแถวเส้นมุม
โอ้
พี่ใครวะเนี่ยมีทะเลบ้านที่แตกอ่ะ150
ยิง150แตกแถวผมเลยผม
พี่เยอะเยอะ
ฮัลโหลฮัลโหลฟังหน่อยครับฮัลโหลครับ ใคร150แตกอ่ะมีทะเลป่ะ
ผม
โถม เอ๊ะว่าไอ้เหี้ย150แตกหนึ่ง เฮ้ยอย่าโดดิ มึงทิ้งมาดิ
ไปช่วยแคนก่อนดิ
ทิ้งมาดิมอส
ของเนี่ย
รู้จักไหม
ยอดน้อง
โอ้โหแม่กูแทงกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยคุย
เฮ้ยเราเซต50กูเซต150กูหายอีกเซตนึงอ่ะ
ผมได้แล้วผมยิงแตกเมื่อกี้
ไอ้มอสเอามาให้พี่หน่อยดิ
เฮ้ยต้องผมเยอะต้องผมเยอะ
อ้าวแล้วเซตอ่ะ
ไม่กับพี
แตก ไอ้มอสแล้วเซตอ่ะน้อง
ไม่รู้พี่ไม่เห็น
อ้าว
ไม่กับพี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูค่อยไปดูคลิปเอาก็ได้ไอ้เหี้ย
พี่
ได้
150มึงอยู่ไหน
จริงกูต้อง152เซตดิกูต้องได้ กูได้ถูกแล้วกูได้ถูกแล้วมันกูได้ถูกแล้วไอ้เหี้ยกูเอ๋ย
ไอ้แกบ้านสิบผมด้วยดิ
เติมไปเติมไป
เป็นบอล150แบบแล้ว
เฮ้ยผม50ผมระเบิดเลย
แตก
ไปเติมลงเติมลงเติม
150อยู่ตรงไหนบ้างพี่
50ผมระเบิด
เลยหมดแคนเลยเมื่อกี้ดู50ผมอ่ะ
ใจเย็นดิพี่